ศรีสุวรรณจ่อร้องปปช.สอบจริยธรรมศิริกัญญา เหตุไม่ปฏิญาณตนในสภาส่อขัดม.115 นายศรีสุวรรณ จรรยาผู้นำองค์กรรักชาติ รักแผ่นดิน เตรียมข้อมูลยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ในวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 66 เวลา 10 นาฬิกาเพื่อขอให้ตรวจสอบจริยธรรมของนางสาวศิริกัญญา ตันสกุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โดยบอกว่าระหว่างที่ประธานสภานำกล่าวปฏิญาณตนครั้งแรก ในรัฐสภา ซึ่งถือเป็นพิธีการที่ต้องให้คำมั่นสัญญาต่อที่ประชุมรัฐสภานางสาวศิริกัญญาดูเหมือนจะไม่ปฏิญาณตนมีแต่แสแยกยิ้มและหันไปเล่นกับนายพิธาโดยเฉพาะช่วงที่ต้องกล่าวคำว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทั้งนี้เท็จจริงอย่างไรไปให้ปปช.พิสูจน์ ทั้งนี้นายศรีสุวรรณระบุด้วยว่ารัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 115 บัญญัติว่าก่อนเข้ารับหน้าที่สส.และสว.ต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ข้าพเจ้าชื่อผู้ปฏิญาณขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ